เหมือนอันนี้ที่ตื่นเต้น เพราะว่าถ้าใครได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะรู้จักคนที่รับบทเป็นเนวิลลองบอททอม
ครับ อืม
ฟันอย่างเงี้ยแล้วก็หูอย่างเงี้ยอ้วนๆแต่จากลูกเป็ดขี้เหร่กลายเป็นหงส์ที่แบบ
เป็นไงเป็นไง แซ่บแซ่บแซ่บ
ดัดฟันดูดีมีสกุลนะขึ้นปก Attitude ด้วย
แหมพูดยาวเลยนะคนนี้เนี่ย
หลังจากแมทธิว ลูอิสนะคะนักแสดงหนุ่มผู้สวมบทเป็นน้องเนวิล ลองบอททอมจากภาพยนตร์เรื่องดังแฮร์รี่พอตเตอร์ได้สร้างกระแสฮือฮาทั่วโลกออนไลน์ด้วยการโพสต์ท่าถ่ายแบบสุดวาบหวิวให้กับนิตยสาร Attitude จนทำให้เขากลายเป็นขวัญใจกลุ่มชาวรักร่วมเพศในชั่วข้ามคืน สลัดคราบดาราเด็กอ้วนฟันเบอะนะคะจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเลย งานนี้นักเขียนสาว J.K. Rowling เนี่ยก็ออกมาพูดแซวแมทธิว ลูอิสถึงความฮอตของเขาเช่นกัน โดย J.K. Rowling ค่ะเขียนในทวิตเตอร์ของเธอว่า ภาพนี้มันก็ไม่แย่เท่ากับได้เห็นแดเนียล แรดคลิฟเปลือยทั้งตัวในละครเวทีเรื่อง Equus หรอกนะ แต่แหมคราวหน้าถ้าจะทำอะไรแบบนี้อีกก็ช่วยเตือนกันก่อนนะจ๊ะ จากนั้นแมทธิว ลูอิสก็มาตอบทวีตนะคะว่ามันน่าอายชะมัดเลยขอโทษครับโจ ซึ่งทาง JK ก็ได้ตอบกลับอีกครั้งว่า ฉันจะคอยสนับสนุนเธอทุกอย่างไม่ว่าเธอจะทำอะไร แต่ว่าตอนนี้ไปหาเสื้อผ้าใส่ได้แล้ว เรื่องราวน่ารักของทั้งสองนี้นะคะ ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ชื่นชอบกันมากเลย เพราะทุกคนก็ดีใจที่ได้เห็น J.K. Rowling ยังติดต่อกับนักแสดงจากหนังเรื่องนี้อยู่ ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็รู้กันดีค่ะว่าการที่ทำงานร่วมกันนานหลายปีทำให้เหล่านักแสดงและ J.K. Rowling เนี่ยสนิทสนมเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ทางด้านแมทธิว ลูอิสก็เป็นนักแสดงแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แฟนๆ คอยติดตามผลงานอยู่เสมอนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของเขาก็หล่อจนเซอร์ไพรส์ค่ะ แตกต่างจากตัวละครในเรื่อง และตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปได้สวยกับงานแสดงซีรีส์อังกฤษเรื่อง Bluestone 42 ด้วยนะ คะ
In general, and never went on to become a real hero. I don't.
อย่างนี้โอเคไหม
และ ก่อนหน้าที่จะมาหล่ออย่างนี้นะ
<laughs> ยังไม่จบเลย
มีคลิปต้องโชว์
คืออะไรอ่ะ
คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าตองคืออะไรไปดูได้เลยเขาตองผ่านหน้ากล้องแบบว้ายโป๊ะแตกรังแตกเนื้อหนุ่มแล้วมาตองโชว์นะคะ